สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆและทุกคนที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ น้องก็ เลยลงจากบ้านมาเดินออกกำลังกายนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตึกที่น้องอยู่ค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ 22 องศานะคะวันนี้ น้องก็จะเดินออกกำลังกายนิดนึงนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเจอที่นั่งเดี๋ยวยังไงเรามานั่งคุยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ น้องก็ จะมาเล่ามาแชร์ ประสบการณ์นะคะว่าแบบ คลิปนี้ก็จะเอาใจสาวๆสายฝอที่แบบว่ากำลังคุยอยู่กับแฟนฝรั่งอยู่นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่า เราจะตัดสินใจเลือกฝรั่งประเทศไหนดีนะคะ เดี๋ยวยังไงน้องมีไกด์ไลน์มาแชร์ให้ฟังนะคะว่า เราจะตัดสินใจเลือกฝรั่งประเทศไหนดี เพื่อที่ว่าเราจะได้เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ ยอมรับตอนที่เราย้ายมาอยู่กับเขาในต่างประเทศนะคะ ทุกคนคะเห็นไหมคะด้านหลังน้องนี่คือต้นเชอรี่นะคะ ต้น ซากุระค่ะที่เขาเรียกกัน ตอนนี้ก็คือ ดอกกำลังจะบานนะคะ เริ่มผลิออกมาแล้วนะคะ เวลาดอกบานนะคะ น้องก็จะยืนตรงระเบียงหลังบ้านนะคะ ถ่ายรูปมาหรือว่าทำวิดีโอนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่แหละค่ะวิถีชีวิตของคนไทยในต่างแดนนะคะ ถ้าเกิด อย่างน้องเนี่ยน้องใช้ชีวิต อยู่ในอพาร์ตเมนต์นะคะ ดังนั้นพื้นที่ที่ให้เราทำกิจกรรมนอกบ้านอ่ะ มันก็จะมีไม่เยอะเหมือนคนที่เรามีบ้านใช่ไหมคะ เวลาอากาศดีๆ มีแสงแดดในช่วงหน้าร้อน เราก็จะออกมาข้างนอกเพื่อสูดอากาศนะคะ <laughs> สดชื่นมากๆเลยค่ะ <laughs> เย็นสบายนะคะ โล่งปอด ไม่ใช่ว่าอยู่แต่ในห้องอย่างเดียว แล้วน้องเนี่ยเป็นประเภทที่ว่า ถ้าหนาวมาเนี่ย แม้แต่ระเบียงหลังบ้านน้องก็ไม่ออกเลยนะคะ <laughs> แล้วเวลาเห็นแดดมา คือความโชคดีอีกอย่างหนึ่งอพาร์ตเมนต์ที่น้องอยู่อะค่ะ ก็คือช่วงหน้าร้อนเนี่ย แดดมันจะส่องมาทางหน้าต่าง คือเข้าเต็มห้องเลยค่ะ เต็มทุกมุมห้องเลย3คนพ่อแม่ลูกคืออย่างวันหยุดอย่างเงี้ยก็นอนตากแดดกันเลยนะคะ สบายสบาย นี่แหละค่ะวิถีชีวิตของคนไทยในต่างแดน อากาศดีก็พากันเดินออกกำลังกาย ฟังเสียงนกเสียงการ้องนะคะ ดูค่ะดอกซากุระ เห็นไหมคะ มือน้องจะสั่นนิดนึง นะคะ ตรงด้านหน้านี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ สนามเด็กเล่นใหญ่หน่อยนิดนึง ตอนนี้มองไปทางไหนมันก็จะยัง ไม่ค่อยมีใบไม้นะคะ ก็ยังไม่เขียวชอุ่มดีเท่าไหร่ เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะ น่าจะประมาณเดือนหน้าเดี๋ยวใบไม้ก็ผลิออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันนะคะ เพราะว่าน้องต้องมองหาแดดหน่อยนึง เพราะว่าน้องเป็นคนขี้หนาว นั่งตรงไหนดีนะ <laughs> สนามเด็กเล่นที่นี่นะคะ เขามีของเล่นให้เล่นเยอะเลยมากมากเลยนะคะ <laughs> ลิ้นรัวแล้ว เสียงเครื่องบิน ให้เด็กๆออกกำลังกายนะคะ ปีนป่าย ใช้กำลังแอคทีฟเพื่อที่ว่าจะได้ไม่หนาวนะคะ ตอนช่วงหิมะลงนะคะ ตรงเนินตรงนี้นะคะ หิมะเกาะเต็มนะคะ น้องพอใจก็จะกับป๊าป๊านะคะ ก็จะมาเล่นหิมะกันตรงนี้แล้วค่ะ มาสไลเดอร์นะคะ น้องมองหาที่นั่งก่อนนะคะ มองหาที่นั่งและที่ตั้งกล้องดีๆก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปนั่งแดดกันดีกว่า ถ้าไม่นั่งแดดนี่น้องพูดไม่จบแน่เลยนะคะ <laughs> ดีเลย ตรงนี้เลยมุมนี้เลย สวัสดีอีกครั้งนะคะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มาเอาใจสาวๆสายฝอนะคะ ที่กำลังคุยอยู่กับฝรั่งนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเราจะตัดสินใจนะคะว่าเราจะเลือกฝรั่งประเทศไหนดี ในความคิดของเราว่า เนี่ยก็มีถามน้องมานะคะว่า น้องฝรั่งประเทศไหนรวย ซึ่งคำตอบนี้น้องให้คำตอบไม่ได้จริงเลยนะคะ ว่าประเทศไหนรวย เพราะว่าทุกๆประเทศนะคะ ทุกๆเมืองนะคะ เขาก็มีคนรวย คนปานกลาง คนจนปะปนกันไปนะคะ ซึ่งตรงนี้น้องก็ไม่ทราบจริงๆนะคะ แต่ว่าไกด์ไลน์ในการเลือกผู้ชายที่ว่าเราอยากจะมาอยู่ประเทศไหน อันนี้น้องให้คำตอบได้นะคะ ในมุมกว้าง น้องไม่รู้ว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆสาวๆสายฝอมากน้อยเพียงใดนะคะ เดี๋ยวลองฟังดูค่ะ เดี๋ยวเราไงเรามาฟังกันเลยนะคะ ค่ะ เราจะตัดสินใจเลือกฝรั่งประเทศไหนดีนะคะ น้องอยากแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆสาวๆนะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังคุยอยู่กับฝรั่งประเทศอะไร แล้วเราชอบ อันดับแรกเลยให้เราถามตัวเองว่าเราชอบการใช้ชีวิตสไตล์ไหนไลฟ์สไตล์ของเราอะเป็นคนแบบไหน เราชอบอยู่แบบชนบท แบบบ้านๆแบบวิถีที่เรียบง่าย หรือว่าเราชอบการใช้ชีวิตที่อยู่ในเมือง คือชอบการช้อปปิ้งชอบการคมนาคมสะดวก หรือว่ายังไงก็ได้ขอให้ได้อยู่กับคนที่เรารัก แล้วก็ แค่มีความสุขแค่นั้นพออะไรเงี้ยค่ะ คือก่อนอื่นเลยนะคะ น้องก็ อยากจะแนะนำให้เข้าไปดูใน YouTube ค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ถ้าคุณกำลังคุยอยู่กับฝรั่งสวีเดน คุณก็เข้ามาดูในช่อง YouTube ของน้องก็ได้ค่ะ หรือว่าเข้าไปดูในช่องสะใภ้สวีเดน เราก็ search เข้าไปเลย เราก็จะเห็นวิถีการใช้ชีวิตของ เมียฝรั่งที่มีสามีชาวสวีเดนนะคะ แล้วทีนี้การใช้ชีวิตอยู่ในสวีเดนก็แตกต่างกันไปค่ะ อย่างของน้องเนี่ยก็คือน้องใช้ชีวิตอยู่ในเมือง คือป๊าป๊าเขามีอพาร์ตเมนต์อยู่ในเมือง ดังนั้นการใช้ชีวิตของน้องอ่ะมันก็อาจจะไม่มีมุมมองหรือการแชร์อะไรที่แบบว่ามีกิจกรรมข้างนอกให้ทำเยอะ เหมือนพวกพี่ๆที่อยู่ ต่างจังหวัดออกไปอีกที่มีบ้าน ที่หรือว่าอยู่ทางโซนเหนือหรือว่าที่อยู่ที่บ้านที่อยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำไมน้องถึงพูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าคนที่มีแฟน ที่อยู่ในเมืองการใช้ชีวิตหรืออะไรจะเป็นคล้ายๆน้องค่ะ ก็คือ อย่างเราออกไปทำงานกลับมาบ้านก็จะอยู่แต่ในห้องในอพาร์ตเมนต์ก็จะไม่มีกิจกรรมให้มาทำข้างนอกบ้าน คือปลูกผักปลูกอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะไม่มี เราจะมีแค่ว่าทำอยู่ทำกิน ชีวิตอยู่แค่ในครัว ทำในครัวเสร็จกินอิ่มมานั่งโซฟานั่งคุยกันเล่นกันกับลูกกับครอบครัว นั่งดูทีวีคุยกัน แค่นี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็ออกไป fika ไปนั่งดื่มกาแฟไปหากิจกรรมทำข้างนอก ไปเดินชายหาดไปเดินชายทะเล ไปเดินในป่านี่คือกิจกรรมของคนสวีเดนที่เขาชอบทำนะคะ และเมืองของน้องก็คือจะอยู่ติดทะเล คือจากอพาร์ตเมนต์น้องไปทะเลเนี่ยค่ะ ถ้าขับรถไปก็ ประมาณ 5 นาที ถ้าน่าจะประมาณ 1 กิโลได้มั้งคะ ถ้าปั่นจักรยานไปก็ใช้เวลานิดนึง ก็คือที่นี่นะคะ ถนนหนทางเขาดีดังนั้นมันเลยเป็นอะไรที่สนุกกับการเดินออกกำลังกายและปั่นจักรยานค่ะ ค่ะ แล้วก็ เขาก็จะชอบเดินป่า เพราะว่าที่ประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่มีป่าเยอะนะคะ จะสังเกตได้นะคะ บ้านเรือนผู้คน ถ้าเราออกไปทางโซนข้างนอกทางแบบว่า ถ้าบ้านนอกเราก็คือถ้าเมืองไทยเราก็เรียกทางชนบทนะคะ บ้านเรือนเขาก็จะ ปลูกแบบ สร้างบ้านเรือนด้วยไม้ซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะประเทศสวีเดนจะมีป่าเยอะนะคะ แล้วก็อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติแบบเขาจะอนุรักษ์ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ก็จะขับรถไปข้างทางก็จะเจอสัตว์เจอกวางเจอกระต่ายแบบเยอะมาก คือซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของสวีเดนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่น้องชอบ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือถ้าเกิดเราคุยกับฝรั่งที่แบบว่าเขามีบ้านหรือมีอะไรที่อยู่ในเมือง การใช้ชีวิตก็จะเป็นแบบของน้องเนี่ยค่ะ ยิ่งถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์หรือคอนโด การใช้ชีวิตก็จะไม่มีกิจกรรมอะไรข้างนอกทำเยอะ คือข้างนอกบ้านนะคะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์ยังไงเขาก็พากันพาลูกพาเต้าไปหากิจกรรมทำกันอยู่ดี ก็คือไปว่ายน้ำไปเดินออกกำลังกาย แต่ถ้าเกิดฝรั่งที่คุณคุยอยู่โซนไหนอะคะ ถ้าเกิดอยู่โซนทางเหนือขึ้นไป คุณก็เข้าไป search ดูวิถีชีวิตของเมียฝรั่งที่เขาอยู่โซนทางเหนือนะคะ ก็คืออากาศมันก็จะหนาวกว่าเมืองที่น้องอยู่ คือเมืองที่น้องอยู่มันอยู่โซนทางใต้ มันอยู่ติดทะเลแล้วเวลาหิมะมา มันก็จะละลายเร็ว ดังนั้นการที่จะได้เห็นหิมะสวยๆ เหมือนพี่ๆสาวๆที่แบบว่า มาดามที่ใช้ชีวิตอยู่ทางเหนือนะคะ เห็นหิมะสวยๆ พาลูกไปเล่นหิมะสวยๆแบบนั้น คือทางเมืองน้องจะไม่ค่อยมี ถ้าจะไปเล่นเราก็ต้องขับรถไป ใช้เวลาสักประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ ถ้าเราชอบวิถีชีวิตแบบนั้น แล้ว พวกพี่ๆสาวๆที่เขาอยู่ทางนั้น เขาทำงานอะไรกัน เราเข้าไปดูค่ะ มันมี guideline ให้เราเลือกเยอะแยะ และอีกอย่างงานที่ประเทศสวีเดนนะคะ โดยส่วนมากไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนนะคะ งานทำความสะอาดเอ่ยถ้าเกิดแบบได้ใช้ความรู้ได้แบบไอ้นี่นิดนึงก็เป็นผู้ช่วยพยาบาล หมอครูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่เลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องไปเรียนตามสายตามอาชีพ ก็จะเป็นทำงานร้านอาหารจะถ้าเกิดร้านอาหารไทยหรือว่าร้านอาหารของฝรั่งเองนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นงานสวนก็จะเป็นประเภทงานมะเขือเทศ เก็บมะเขือเทศ ปลูกมะเขือเทศ ปลูกแตงกวา ปลูกดอกไม้ ก็จะเป็นประเภทนี้ค่ะ ปลูกสตรอเบอรี่ เก็บสตรอเบอรี่ แล้วก็เข้าไป search ดูว่าผู้ชายที่เรา คุยด้วยเขาอยู่โซนไหน แล้วเราชอบไหม ถ้าเราชอบแบบธรรมชาติ แล้วก็โอเค เราเลือกผู้ชายประเทศนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอยู่ในป่าไม่เป็นไร แต่ว่าการคมนาคมของที่ประเทศสวีเดนสะดวกสบายค่ะ ถึงแม้ว่าบ้านเขาจะอยู่ในป่า อยู่กับธรรมชาติ แต่เขาก็มีรถบัสรถส่วนตัวเราสามารถเดินทางเข้าไปได้ในเมืองได้โดยสะดวกนะคะ น้องยังชอบเลยนะคะ เวลาน้องก็ชอบไปดูพี่ๆสาวๆไอ้สวีเดนด้วยกันนะคะ คือการใช้ชีวิตของเขาแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่าออกมาข้างนอกบ้าน ช่วงหน้าร้อนปลูกผัก หากิจกรรมทำอะไรเงี้ย มันไม่เหงาดีค่ะ อย่างน้องเนี่ยอยู่แค่ในอพาร์ตเมนต์ คือมันไม่มีกิจกรรมอะไรทำเยอะ มันเลยทำให้เราแบบชอบแบบนั้น แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราไปอยู่แบบนั้นไม่ได้ไงคะ เพราะว่าลูกเราเรียนแล้วทีนี้มันก็สะดวก ป๊าป๊าเดินทางไปทำงาน ดังนั้น ฝรั่งนะคะ เขาจะเลือกความสะดวกสบายในการเดินทาง แล้วก็สะดวกโรงเรียนลูกนะคะ นี่คือวิธีการใช้ชีวิตของฝรั่งค่ะสำหรับครอบครัวน้องคือเรามีลูกเล็ก เราโฟกัสที่น้องพอใจไปโรงเรียน แล้วก็ที่ทำงานป๊าป๊าแล้วก็สะดวกน้องในการไปเรียนหนังสือ ไปเรียนภาษา ถ้าเกิดเราไปเรียนภาษาและอีกอย่าง ถ้าเราได้งานทำ เราก็ การเดินทางโดยรถบัสนะคะ มันก็สะดวกสบาย ค่ะ แล้วถ้าเกิดคุณคุยอยู่กับ ฝรั่งประเทศอังกฤษ คุณก็เข้าไป search ดู เขียนว่ามาดามฝรั่งอังกฤษ อะไรสะใภ้อังกฤษแม่บ้านอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็เข้าไปดูวิถีการใช้ชีวิตของเขา แล้วก็บ้านเรือนของแต่ละประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา อังกฤษ เยอรมัน มีฟรานซ์ฝรั่งเศส อิตาลี สวีเดน เดนมาร์ก อะไรเงี้ย เราเข้าไปดูว่าลักษณะบ้านเรือนเขาเป็นยังไง แล้วผู้คนเขาอาศัยอยู่กันแบบไหน สะดวกต่อการหางานไหม เรารับได้ไหม ถ้าเราจะมาใช้ชีวิตกับผู้ชายที่เราคุยอยู่ เขาอยู่อพาร์ตเมนต์เราชอบไหมล่ะ เขาอยู่บ้านเราชอบไหม อันนี้คือมันเป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งค่ะ ให้เราก่อนจะตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่กับเขาในต่างแดนนะคะ เพราะว่า100%จะมี 80-90% ที่ใช้ชีวิตเหมือนกันค่ะ ก็คือวิถีชีวิตที่ไม่แตกต่างกันมาก ก็คือ ออกบ้านไปทำงานกลับมาบ้านมาอยู่กับลูกกับสามี เพราะว่ากิจกรรมในต่างแดนนะคะ มันเป็นเมืองหนาว มันก็เลยแบบว่าไม่ได้ว่ามีอะไรมากมาย ชีวิตก็จะอยู่แต่ในบ้านจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเห็นออกมาทำกิจกรรมข้างนอกก็คือในตอนช่วงหน้าร้อน ดังนั้นน้องก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อสาวๆ พี่ๆ เพื่อนๆ สายฝอนะคะ ในการจะตัดสินใจเลือกว่าเราจะเลือกฝรั่งประเทศไหนดี ก่อนที่จะตัดสินใจมาอยู่กับเขานะคะ ให้เราไปศึกษาดูแล้วก็ยังไงเราคุยอยู่กับเขา เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเขาอยู่บ้านไลฟ์สไตล์ชีวิตเขาเป็นยังไง เขาอยู่บ้านหรืออยู่อพาร์ตเมนต์ มันจะเป็นการที่แบบว่า เตรียมความพร้อมของเราด้วย แล้วก็ เตรียมความพร้อมของผู้ชายด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ปรับตัวเข้าหากัน เพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีปัญหาในการใช้ชีวิตคู่ในต่างแดนนะคะ แต่ที่สำคัญเลยนะคะ ขอย้ำนะคะ ให้เราพูดคุยเคลียร์ทุกปัญหากันทุกอย่างนะคะ ก่อนตัดสินใจเดินทางมาใช้ชีวิตในต่างแดนค่ะ เพราะว่าชีวิตในต่างแดนมันไม่ได้สวยหรูหรือว่าเป็นสวรรค์เหมือนอย่างที่เราคิดนะคะทำไมน้องถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าน้องผ่านมากับตัวเองค่ะ น้องก็เลยอยากนำมาแชร์มาเล่านะคะเผื่อเป็นประโยชน์ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ เพราะว่า ถึงมันจะมีแดดก็จริงนะคะ แต่ว่าน้องรู้สึกหนาว และอย่างวันนี้นะคะ น้องมีประชุมกับไอ้กรมแรงงานค่ะ 10 โมงเช้า น้องก็จะได้กลับไปที่ห้องนะคะ เพื่อที่ว่าไปรอรับโทรศัพท์ เพราะว่าเขาจะโทรมาสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ